สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์นะคะ วันนี้เป็นคลิปพลังงานของเดือนธันวาอีกเช่นเดิมค่ะ เรามาดูว่าคุณต้องระวังกับเรื่องอะไรในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ชาวราศีกันย์มาดูไหม นะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ คุณจะต้องระวังอะไร ในเดือนธันวาคมนี้ ขอพลังงานชาวราศีกันย์ทุกๆท่านเลยค่ะ ชาวราศีกันย์ คุณต้องระวังอะไรคะ ในเดือนธันวาคม The Empress ชาวราศีกันย์ สิ่งที่คุณต้องระวัง 1 เหรียญ 8 ถ้วย ชาวราศีกันย์นะคะ ก็ สิ่งที่ต้องระวัง อะไรเก่าๆเดิมๆจะกลับมานะคะ อะไรที่คุณจะต้อง ตัดให้ได้ หรือว่าอโหสิกรรมแล้วก็ให้อภัยกับในอดีตที่ผ่านมา หรือว่าจะเป็นเรื่องของอดีตชาติ การอโหสิกรรมแล้วก็ให้อภัยกับทุกๆอย่างทุกๆเรื่องนะคะ การปล่อยวางนะคะ อะไรที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ตัดจบและเดินหน้าสิ่งใหม่นะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เราตัดสินใจ นะคะ เพราะว่าอะไรเก่าๆเดิมๆจะกลับมา เช่นอาจจะเป็น สิ่งที่เราไม่ชอบก็ได้ เช่นสุขภาพอะไรเดิมๆกลับมา หรือว่าสิ่งเสพติดบางสิ่งบางอย่างที่เราทำเดิมๆซ้ำๆเดิมๆทำให้เกิดการเจ็บป่วยเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ เช่นสายตาเล่นโซเชียลมากเกินไป ถือมือถือนานมากเกินไปนะคะ แบบนี้หรือว่านั่ง 8 ชั่วโมง นานหลายปีแล้วเกิดเรื่องของสุขภาพแบบนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินที่ต้องระวังเรื่องของการ จับจ่าย การรายรับรายจ่าย หรือว่าสิ่งใหม่ๆที่คุณจะได้รับด้วย อาจจะมีการ offer การช่วยเหลือการได้รับบางสิ่งพิเศษเนี่ยที่กำลังจะเข้ามาเช่นกันนะคะ อะไรที่ไม่สำคัญตัดจบทิ้งไปนะคะ ปล่อยลอยไปกับ ถ้วยใบนี้เลยนะคะ หาสิ่งใหม่ให้กับตัวคุณเอง นี่ตัวตนของคุณกำลังเดินเข้าสู่ดวงอาทิตย์ที่เฉิดฉายและมีพลังงานในตัวเองมากๆนะคะ บางท่านรู้สึกว่าพร้อมที่จะได้เจอคนที่เข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิตด้วยนะคะ คนจริงๆที่จะต้อง คู่แท้คู่จริงๆจะต้องเป็นคนที่ รู้ว่าจะต้องดูแลแล้วก็ support คุณยังไง รู้ว่าจะต้องเข้าหาคุณยังไง รู้ว่าจะต้องทำความสัมพันธ์ให้มันเกิดขึ้นจริงยังไงนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึก เป็นอะไรที่เป็นทุกข์เสียใจเจ็บปวดคุณตัดจบทันทีเลยนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ อาจจะมีใครเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณด้วย ช่วยเหลือในเรื่องคำปรึกษานะคะ หรือว่าช่วยเหลือเรื่องของการเงินหรืออะไรก็ตาม ก็ตัดสินใจดีๆนะคะ ว่าคุณจะให้ความช่วยเหลือนะคะ กับเขาเหล่านั้นหรือเปล่านะคะ ถึงเวลาที่จะเดินออกไปจากอะไรเก่าๆเดิมๆแล้วนะคะ ไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจเจ็บปวดนะคะ มันมีสิ่งที่ดีกว่า ชาวราศีกันย์ 9ถ้วย สิ่งที่ต้องระวังของชาวราศีกันย์ค่ะ Queen of Pentacles นะคะ สิ่งที่ต้องระวังของชาวราศีกันย์ รายรับรายจ่ายการเงินนะคะ ภาระหน้าที่ที่ต้องแบกรับจัดการแล้วก็ดูแล อย่างจริงจังนะคะ 5 ดาบ 10 ไม้เท้า ราชินีเหรียญ ขออีก 2 ใบ โอเค ชาวราศีกันย์สิ่งที่ต้องระวังนะคะ อีกเรื่องก็คือ เรื่องของความรักนะคะ ใครที่เข้ามา จีบๆคุยๆเล่นๆนะคะ คุณสามารถที่จะ รู้ด้วยสัญชาตญาณของตัวเองว่าเขาจะจริงจังหรือว่าเขาจะเล่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นใหม่ๆคุยแล้วก็ใจเย็นแบบคุยกันเป็นเพื่อนศึกษากันไปก่อนนะคะ เพราะว่าพลังงานตัวตนของคุณมีเสน่ห์มีค่าเหลือเกินนะคะ คุณจะได้พบเจอพบรักที่คู่ควรกับคุณมากๆเลยอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็เชื่อ ใน ความมีเสน่ห์ของชาวราศีกันย์นะคะ เพราะว่าเป็น กันเป็นคนที่มีความรักเดียวใจเดียวอยู่แล้วใช่ไหมคะ มีความจริงจังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะเจอใครที่เขาดีกว่าพลังงานเดิมๆเก่าๆแน่นอนค่ะนะคะ แล้วก็อาจจะเจอคนที่สมบูรณ์แบบกว่ามากๆด้วย แล้วเขาก็เป็นโสดมากๆด้วยที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินภาระหน้าที่นะคะ มีเข้าแล้วก็มีออกนะคะ จัดการ เรื่องของการเงินรายรับรายจ่ายของตัวเองให้ดีวางแผนใหม่ในเรื่องของเดือนหน้าปีหน้านะคะ ก็คือมกราแล้วปีใหม่แล้วนะคะ ก็ อะไรที่ต้องจ่ายตัดอะไรออกอะไรสำคัญนะคะ เรียบเรียงการวางแผนการเงินใหม่ การวางแผนการงาน การวางแผนโอกาสใหม่ๆค่ะ มีโอกาสใหม่ๆ มีใครที่จะเข้ามา offer โอกาสใหม่ๆให้นะคะ แล้วก็อยากที่จะทำอะไรเพิ่ม ลดภาระเรื่องของหน้าที่ หรือว่าลดภาระในเรื่องของความรับผิดชอบของเรา อาจจะต้องหาอะไรใหม่ๆเพิ่มนะคะ งานเสริมเข้ามาสิ่งที่คุณรู้สึกว่ารักและก็สนใจนะคะ แล้วก็ระวังในทุกๆเรื่องด้วย เช่นการเดินทางไกล หรือว่า จะต้องเดินทางบ่อยก็จะต้องตรวจเช็คของอยู่เสมอนะคะ หลงลืมอะไรไหม การที่มีสตินะคะ อยู่กับตัวเอง มองทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง แล้วก็ใจเย็นด้วยนะคะ ใจเย็นกับทุกอย่างนะคะ ใจเย็นมากขึ้น นะคะ ปรับเปลี่ยนอะไรมากขึ้น เพราะว่าปีหน้าก็อายุเพิ่มมากขึ้นในทุกๆคนแล้วใช่ไหมคะ ผู้อ่านไพ่ก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นบางอย่างมันก็ต้อง control ตัวเองให้มาก ใจเย็น แล้วก็ใจแข็งอย่างอื่นให้มากๆ ฝึกใจแข็ง ฝึกความใจเย็น ความนิ่งไว้นะคะ ความอีโก้ ความใจร้อน ทำให้ทุกอย่างพังนะคะ มันอาจจะมีก็ระวังเรื่องของความเครียดนะ ความเครียด ความกังวล ความคิดมากนะคะ คิดเยอะอะไรแบบนี้ สิ่งลบๆอะค่ะ ตัดจบทิ้งไปเลยนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณ คุยกับตัวเองเยอะ นะคะ ลองคุยกับตัวเอง ลองค้นหาความสุขของตัวเองอย่างแท้จริงดูนะคะ อะไรที่ทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจ คุณสามารถที่จะเดินออกไปจากสิ่งสิ่งนั้นได้อย่างสบายและมีความสุข แค่มันจะต้องยากซะหน่อยแหละนะคะ แต่ว่าถ้าคุณได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น เข้าใจความสุขความสุขของตัวเอง การได้ตื่นรู้กับตัวเอง การได้ค้นหาความสุขของตัวเองอย่างแท้จริงเจอ คุณจะรู้สึกว่ามีความสุขที่สุดในชีวิต และมีคุณค่ามากๆนะคะ แล้วก็สัญชาตญาณของคุณอาจจะต้องทำให้คุณได้ นิ่งกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือทรายจากตัวตนของคุณกำลังสื่อให้คุณได้ทำอะไร เดินทางไปไหน แล้วก็รู้สึกอะไรนะคะ ในช่วงนี้ก็ต้องระวังความอ่อนไหวด้วยค่ะ ความอ่อนไหวบางอย่างที่เกิดขึ้น อะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ อะไรที่ต้องรู้สึกหน่อยๆ อะไรที่รู้สึกเบื่อ อะไรที่รู้สึกหนัก รู้สึกเครียด รู้สึกเป็นกังวลนะคะ หา ทิ้งระยะห่างจากสิ่งสิ่งนั้น หาเวลาว่างให้กับตัวเอง หา adventure ใหม่ๆให้กับตัวเอง ลองออกไปคนเดียวที่ไหนสักที่นึง อยู่สวนสาธารณะ อยู่อะไรที่มีความสุข ซื้อดอกไม้ให้กับตัวเอง ฟังเพลง ชิลๆสบายๆ เพื่อสร้าง อะไรใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็เรื่องของ การออกกำลังกายนะคะ อันนี้สำคัญมากๆค่ะ จำเป็นมากๆเลยนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยล้านะคะ หรือว่าตึงกับความเครียดบางสิ่งบางอย่าง ก็จะต้องจำเป็นที่ต้องออกกำลังกาย หาอะไรที่การออกกำลังกายแบบที่เราถูกจริตในการทำการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็การสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆ ต้องเสริมอะไรนะคะ ก็ควรที่จะเสริมนะคะ สมมติว่าวัยเราอยู่ช่วงไหนนะ จะเสริมอะไรเราขาดอะไรนะคะ ก็จะต้องศึกษาตัวเองมากขึ้นนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เขาเรียกว่า ถึงเวลามีลูกมีบุตรนะคะ หรือว่าจะตั้งครรภ์ อันนี้ก็ต้องตรวจร่างกายก่อนที่จะมีเช่นกันนะคะ นี่คือสิ่งที่จะต้องระวังของชาวราศี กันนะคะ อะไรที่อ่อนไหว อะไรที่รู้สึกว่ากังวล คุณอาจจะรับรู้พลังงานบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ แล้วก็ใจเย็นการเดินหน้าไปอย่างช้าๆนะคะ ได้พระเล่มงามนะคะ แล้วก็ ระวังเรื่องของ อะไรเดิมๆนะคะ เมื่อสักครู่ที่บอกไปนะคะ ใจแข็งเข้าไว้ เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้นะคะ ในทุกๆเรื่อง แล้วก็เริ่มใหม่ในปีหน้าเดือนหน้านั่นเองนะคะ ทุกคน นี่คือสิ่งที่คุณต้องระวังนะคะ อะไรที่เจ็บปวดเสียใจที่เข้ามา แล้วก็ถ้าเป็นโสด ถ้าคุณเป็นคนโสด เพิ่งจะโสด ฮีลใจตัวเองแบบโสด ไปก่อนนานๆเลย จนกว่าคุณจะพร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะ หรือว่าคุณกำลังสะดุด หรือว่ากำลังที่จะแบบสะดุดเรื่องของการงาน สะดุดเรื่องของการเงินอะไรก็ตามแต่ เริ่มใหม่ วางแผนใหม่นะคะอนาคตของเรา ในปีหน้าวางแผนเป็นสเต็ปใหม่นะคะ ธุรกิจหน้าที่การงานอะไรที่จะต้องแบบ ขับเคลื่อนยังไงในปีหน้าวางแผนใหม่ทั้งหมดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ชาวราศีกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า อีกหนึ่งอย่าง น่าจะพูดไปแล้วนะคะ ใครเข้ามาขอความช่วยเหลือ support อะไรก็ต้องระวังนะคะทุกคน ต้องระวังนะคะ โอเค น่าจะพูดไปแล้วนะคะ มีได้ก็มีเสียนะคะ ก็ระวังละกัน ลองตัดสินใจดูนะคะ ว่าคุณจะช่วยเหลือเขาไหม หรือว่าอะไรยังไงนะคะ ให้อภัย นะคะ กับสิ่งที่ผ่านมาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ชาวราศีกันย์ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ